หน่วย ชุมชนน่าอยู่ เรื่องสถานที่ใดอยู่ใกล้โรงเรียน
ชุมชนของเราน่าอยู่ มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน ใกล้ไกลเพื่อนบ้านยืนเคียง วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้เจอกับคุณครูออนอีกหนึ่งคลิปนะคะ
เจอกับครูอุ้มมาพร้อมครูออนเช่นเคยนะคะเด็ก
ค่ะเด็กๆ วันนี้เราเรียนรู้หน่วยใหม่แล้วนะคะ
ๆ ใช่แล้วค่ะ
หน่วยชุมชนน่าอยู่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะครูอุ้ม
สถานที่ใดที่อยู่ใกล้โรงเรียนค่ะเด็ก
ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ๆ ไปเลยค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพลงชุมชน
บ้านฉันอยู่ในชุมชน
เออ นั่นแหละ
ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันมี มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันมี มีสุขจริงเอ่ย
ค่ะ เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงชุมชนไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูออนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียน ชุมชนน่าอยู่ เรื่องสถานที่ใดอยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ ค่ะเด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า สถานที่ใดหน้าที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกับคุณครูออนเลยค่ะ ค่ะ สถานที่แห่งแรกที่เราจะเรียนรู้ก็คือวัดนะคะ วัดที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆ มีชื่อว่า วัดเจริญธรรมาราม หรือวัดศูนย์นะคะ เด็กๆไปทำอะไรกันที่วัดคะ ไปทำบุญตักบาตรถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ ก็คือตลาดใช่ไหมคะ เอ๊ะที่หน้าโรงเรียนของเรามีตลาดชื่อว่าตลาดอะไรนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ค่ะ มีชื่อว่าตลาด AC นะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆไปทำอะไรกันที่ตลาดใช่ไหมคะ เราก็ไปซื้อของกินของใช้ใช่ไหมคะ ที่ตลาดมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายสินค้า และมีสินค้าต่างๆมากมายใช่ไหมคะ เช่นผักผลไม้อาหารสด ขนมต่างๆก็มีเยอะที่ตลาดใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ สถานที่ต่อไปก็คือ สถานีตำรวจนะคะเด็กๆ สถานีตำรวจ มีความจำเป็นนะคะ อยู่ในชุมชนของเรา เพราะว่าตำรวจมีหน้าที่จับผู้ร้ายใช่ไหมคะ ทำให้ชุมชนของเราสงบสุข ปลอดภัย และก็น่าอยู่มากขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ สถานที่ต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยที่ชุมชนของเราจะต้องมีนะคะเด็กๆ ก็คือโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เพราะว่าโรงพยาบาลนะคะ มีคุณหมอ มีคุณพยาบาลอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆไม่สบาย หรือมีอาการป่วยไข้ ก็มีความจำเป็นจะต้องไปหาคุณหมอ เพื่อทำการรักษาที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ได้เรียนรู้และรู้จักสถานที่ในชุมชนที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเราไปแล้วนะคะ เราจะมาสรุปกันอีกครั้งนะคะ ว่ามีสถานที่ใดบ้างนะคะเด็กๆ 1. วัด 2. ตลาด 3. สถานีตำรวจ 4. โรงพยาบาลค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เรียนรู้บูรณาการ ค่ะ ต่อไปเด็กๆ เรามาบูรณาการคำในภาษาไทยกันนะคะ คำว่าสถานีตำรวจนะคะเด็กๆ ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะสอเสือ สอเสือออกเสียงสอนะคะเด็กๆ มาอ่านเป็นคำในภาษาไทยตามคุณครูออนนะคะ สถานีตำรวจ อีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ สถานีตำรวจ ค่ะ ต่อไปเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์ในภาษาอังกฤษนะคะ คำว่าสถานีตำรวจ ออกเสียงว่า police station อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ police station เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีชมพูนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดในเล่มพร้อมกับคุณครูออนค่ะ ค่ะเด็กๆ เปิดหนังสือไปหน้าที่ 18-19 นะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆคะเรามาดูใบงานของวันนี้กันนะคะ เรื่องชุมชนหรรษานะคะเด็กๆ สาระที่ควรเรียนรู้ ชุมชนคือสังคมขนาดเล็ก ที่ประกอบด้วยสถานที่หลากหลายแห่ง เช่น วัด โบสถ์ มัสยิด ตลาด โรงพยาบาล และที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ยังมีผู้คนหลากหลายอาชีพ เช่น แม่ค้า หมอ พยาบาล อาศัยอยู่ร่วมกันในชุมชนอีกด้วย ค่ะ วันนี้นะคะครูออนจะให้เด็กๆระบายสีภาพชุมชนของเรานะคะ ค่ะเด็กๆมาดูภาพแรกก่อนนะคะ อันนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ วัดใช่ไหมคะ ภาพวัดนั่นเอง ค่ะในวัดมีใครอยู่คะเด็กๆ มีพระสงฆ์ใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพวัด และระบายสีภาพพระสงฆ์นะคะ ต่อมาเป็นภาพโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ค่ะโรงพยาบาลมีคุณหมอและคุณพยาบาลอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆอย่าลืมระบายสีคุณพยาบาลด้วยนะคะ ต่อไป เป็นภาพบ้านใช่ไหมคะ เป็นบ้านของเด็กๆใช่ไหมคะที่อยู่ในชุมชน ค่ะเด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพบ้านด้วยนะคะ และก็จะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ มัสยิดใช่ไหมคะ เป็นสถานที่สำหรับศาสนาอิสลามนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นตลาดใช่ไหมคะ เด็กๆไปทำอะไรที่ตลาดคะ ไปซื้อของกินของใช้ใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพรถเข็นที่มีผลไม้มีของขายด้วยนะคะ ต่อไปภาพอะไรคะเด็กๆ โบสถ์ใช่ไหมคะ โบสถ์เป็นของศาสนาคริสต์นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆจะเห็นว่าในชุมชนของเรานะคะ ประกอบด้วยวัด โรงพยาบาล มัสยิดนะคะ เป็นสถานที่ทางศาสนา ตลาดนะคะ แล้วก็บ้านของเราใช่ไหมคะเด็กๆ รวมทั้งโบสถ์ด้วยนะคะ ที่เป็นของศาสนาคริสต์ ค่ะเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆคะนี่คือภาพที่คุณครูระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ
ค่ะเด็กๆ เราจะไปอ่านหนังสือภาษาไทยกันนะคะ ให้เด็กๆ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดอ่านภาษาไทยขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านพยัญชนะไทยไปพร้อมกับครูออนค่ะ ค่ะเด็กๆ มองไปที่พยัญชนะฝอฝานะคะ อ่านตามคุณครูออนนะคะ ฝอฝา อ่านออกเสียงว่า ฝอฝา พอพาน อ่านออกเสียงว่า พอพาน ฟอฟัน อ่านออกเสียงว่า ฟอฟัน พอสำเภา อ่านออกเสียงว่า พอสำเภา อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ฝอฝา อ่านออกเสียงว่า ฝอฝา พอพาน อ่านออกเสียงว่า พอพาน ฟอฟัน อ่านออกเสียงว่า ฟอฟัน พอสำเภา อ่านออกเสียงว่า พอสำเภา ค่ะ เด็กๆ มองไปที่พยัญชนะฝอฝา อ่านตามคุณครูออนอีกหนึ่งรอบนะคะ ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมไปจดจำภาพ ตัวพยัญชนะไทยให้แม่นยำนะคะ และเด็กๆ ก็ฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะคะ วันนี้ครูออนขอจบการอ่านไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ